สวัสดีครับชาวแครอทด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนเก็บเลเวลนะครับผมห้าโมงเย็นวันนี้ก็ผมขอลงชาบูแบบยาวๆเลยมีสามโหลนะครับพี่น้อง นะครับลงกับ ไอ ดี ใหม่ผมด้วยนะฮะจะเอาแกนแชมป์นะครับ ไอ ดี นี้ก็ใครจะมาเล่นก็มานะครับ นะครับผม ลงแบบยาวๆครับผม แกะไม่มีอะไรเป็นของ อาร์ พี เดิมๆเลยครับผม แล้วมีโปรโมชั่นของไบสันนะครับผมกับของหมารวมกันสามเซต ห้าร้อยบาทเดี๋ยวจะโชว์ในช่วงต่อไปด้วยครับผม นะครับสำหรับวันนี้จะวันจันทร์นะฮะห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น นะครับผมชาบูเหลือสามโหลครับพี่น้อง อยากใช้ให้หมดสำหรับ ไอ ดี นี้ นะครับผมใครจะเวลก็ทักมาด่วนนะฮะ ห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงครึ่งแล้วกัน ห้าโมงครึ่งนะผมจะลงคลิปไว้นะฮะ อืม ก็สบายๆครับผมสำหรับมือใหม่ด้วยนะฮะคนที่กลับมาเล่น กลับมาเล่นจริงๆเลย ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยนะฮะ ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
พรแห่งแสง
สวัสดีครับคุณก็อยู่กับทีวีไดเรกด้วยนะครับ วันนี้ทีวีไดเรกนำเสนอ เซ็ตราคามิตรภาพสุดๆไปเลยครับพี่น้อง หมาคนไหนไม่มีชุดใช้ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคามิตรภาพไม่มีอีกแล้วในชั่วโมงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงนิดนึงครับผม อ่าเอ้ยเอ้ยเสียงมันไหนวะ โอเคราคามิตรภาพนะครับวันนี้ เซ็ตหมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าคุณซื้อกับเซ็ตไบสัน ของที่คุณเห็นทุกวันนี้ทุกอย่างนี้ตอนนี้ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวไปดูเซ็ตหมาก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีอะไรบ้างนี่นะครับ ชุดครับผมสิบบวกสิบสามนะครับผม อ่า ห้าสิบสองบวกสิบสอง นะครับ แล้วก็หมวกหกบวกสิบสองอันนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง ราคามิตรภาพสุดๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์แครอทด้วยนะครับ สำหรับชุดไบสันมีอะไรบ้างอันนี้คือชุดไบสันนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว หกสิบดาวแดงแปดบวกสิบสี่ แล้วก็ขวานนะครับผมสิบสี่บวกยี่สิบสอง วิทหนึ่งบวกยี่สิบสามครับผมไปคิดเอาเองว่ายัดอะไรเล็บอะไรมาทั้งหมดภาพที่คุณเห็นนี้โปรโมชั่นห้าร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าคุณสนใจตอนนี้ สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมโอ้โหแทบจะแถมกันไปเลยครับผมงานนี้สี่ร้อยบาทเท่านั้น สนใจทักมาด้วยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับพี่น้องหมดแล้วหมดเลยด้วยสี่ร้อยบาทเท่านั้นสำหรับวันนี้นะครับราคาโปรโมชั่นนะครับผม ราคาโปรโมชั่นภาพที่คุณเห็น ห้าชิ้นนี้นะครับผมห้าชิ้นนี้ ห้าชิ้นนี้เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ ห้าชิ้นนี้คุณจะได้ไปเลยราคาสี่ร้อยบาท ใครจะไปทำทุนต่อเชิญใครจะไปเล่นต่อเชิญครับ โอเคครับขอบคุณมากที่รับชมทีวีไดเรกนะครับ <laughs>